เอาละค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์นะคะ วันนี้พี่หญิงนะคะก็จะมารีวิว skin ของน้อง Annatte นะคะ ซึ่งอ่า ไอ ดี ที่พี่หญิงมาจิ๊บมาไม่ใช่ของพี่หญิงนะคะ เป็น ไอ ดี ของน้องคนนี้เลยค่ะ ซึ่งก็คือน้องเจ้าเลิศสเตซี่ของเรานั่นเองจ้า มาดูในส่วนเอฟเฟกต์กันบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนี่เลยการโจมตีปกตินะคะ ก็จะเป็นการปล่อยอ่าเขาเรียกอะไรน้ำผึ้งเขาเรียกว่าน้ำผึ้งดีกว่า ออกไปเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้ skill ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการปล่อยวงกลมออกไปแบบนี้แล้วก็จะมีผึ้งสามตัวนะคะ บินรอบกันแบบนี้เลยค่ะเนี่ยเนี่ยเห็นปะตัวเองผึ้งตัวเล็กๆสามตัวบินรอบกันอยู่ในวงกลมแบบนี้เลย ในส่วน skill ที่สองนะคะก็จะเป็นการปล่อยผึ้งตัวใหญ่ออกไป แล้วตัวเองนะคะ ก็จะกระเด็นกลับหลังแล้วก็สร้างโล่แบบนี้เลยค่ะเนี่ยเนี่ยทุกคนปุ๊บ นี่นี่ก็เรียกได้ว่าสวยนะจ๊ะเนี่ยแบบนี้เลย skin นี้ก็เอ่อก็แล้วแต่คนที่จะได้ส่วนลดนะว่าเท่าไหร่นะคะ ส่วนน้องของน้องคนนี้ได้ เก้าสิบเก้าเอ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าลดเยอะมากในส่วน skill ที่สามนะคะ ก็จะเป็นการสร้างวงกลมแบบนี้เลยมีสัญลักษณ์รูปผึ้งแล้วก็มีผึ้งสามตัวนะคะบินอยู่รอบวงกลมก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มาดูกันในส่วนของตัวเกมนะคะ เปิดฉากมานะคะ เราก็มาอยู่เลยนะคะ เลนกลางซึ่งตอนนี้เราก็ได้มากับนอนอาญาแล้วก็กดมากับเอ่อ ลุงลิกเตอร์นะคะ ก็จะมากันสามคนอีกสองคนก็คือคุณผู้ชมทางบ้านประมาณนั้นจ้า เปิดฉากมานะคะขอมาดูหน่อยอ่ะอันนี้ก็พี่หญิงก็จะไปเวท blue นะ ก็รู้อยู่ว่ามัน blue อยากได้ blue ทำไมล่ะเฮ้อเรามาสองคนนะเอ้ยอยากได้ blue อุ้ยขอ blue ได้ไหมขอ blue ได้ไหมขอ blue เอ้ยบัตเตอร์ไฟได้ไม่เป็นไร แต่บัตเตอร์ไฟไม่กลับเหมือนจะเสียชีวิตนะ ดอกนี้พี่หญิงก็เลยตัดสินใจลองเล่นดูปรากฏว่าก็ได้ first blood มานะทุกคน แต่ว่ามันก็ต้องแลกด้วยการที่เราเอ่อเสียชีวิตนะคะ เพราะว่าเราไม่มีทางหนีแล้วโอ้ย อ่าตอนนี้เพื่อนเราบวกกันอยู่เลนล่างอย่างเนานัวเอ้ยนัวมาก เราก็จะไปช่วยเพื่อนเรานะจ๊ะอ่ายังไงมาจ้า มีวันเดอร์มาปิดหลังนะคะ สังเกตที่พุ่ม buff แดงเดี๋ยวเราค่อยไปช่วย carry ของเราเพราะ carry เราฟาร์มเร็วอยู่แล้ว ก่อนอื่นเลยเราต้องจัดการผีกระสือตนนี้ก่อนนะคะ ก็เรียบร้อยสุกิจไปนะคะ เห็นอะไรแวบๆไหม ในพุ่มไม้นั้นมีคนนะจ๊ะทุกคนพยายามสังเกต minimap ดีๆนะ เพราะว่ามันจะแบบมีศัตรูมาตลอดเนี่ยเห็นปะอ่าป่าเราอาจจะไม่ได้สังเกตนิดนึงนะ เมื่อกี้ก็เดินกันเหมือนเป็นเพื่อนกันมาเลย อ่า แล้วเมื่อมังกรใกล้เกิดนะคะ สิ่งที่โรมมิ่งจะต้องทำก็คืออะไรเอ่ย ไปโซนมังกรค่ะ จะอยู่ทำไมล่ะคะมา เราต้องไปโซนพื้นที่เอามังกรให้เพื่อนนะคะ เพื่อ เพื่อที่เพื่อนของเราอ่ะจะได้เล่นง่าย จะสังเกตได้เลยนะคะว่าฟีนิกซ์ของเราอ่ะฟาร์ม red มาแล้วก็จะมาฟาร์ม blue สรุปก็จะมาจบบนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็จะไปโซนมังกรให้เพื่อนเราแต่ก่อนอื่นเห็นปะทุกคนศัตรูก็จะมาโซนมังกรด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามดู map ดีๆ และอย่าตุยตอนมังกรจะเกิด คือแล้วเหมือนอีกทีมันก็จะไม่ยอมเหมือนกันนะทุกคนดูดิ มันก็มาโซนเหมือนกันก็จะมีอยู่สี่คนนะคะที่มันขึ้นมาบน อันนี้เราก็จะทำการโซนมันออกไปก่อนนะคะ ให้ carry มันเล่นยากเห็นปะ carry ตอนนี้มันเหลือประมาณครึ่งหลอดนะคะ นี่นี่เห็นปะทุกคน carry มันจะตุยละอ่ะโอเค เราเกือบจะได้มาจ้าละแต่ว่าป่าเราตุยไปก่อนไม่เป็นไร ตอนนี้นะคะป่าเราตุยไปก่อนเราก็อย่าเพิ่งเอามาก่อนนะทุกคนพยายามยื้อยุดฉุดกระชากมันให้มันเลือดลดเหมือนกันมันจะได้แบบไม่มาเอามังกรเห็นปะลิกเตอร์เราก็จะมาเติมตอนนี้แพนด้ามันก็มาเติมนะแต่ว่าไม่เป็นไรลุงลิกเราก็มาเหมือนกันเอาสิเอาสิเอาสิตานี้คือแบบเอาดิโคตรดุเดือดน่ะ มาเลยมาเลยฝั่งมันก็ครึ่งหลอดเหมือนกันดูดิทุกคนดูวันเดอร์นะวันเดอร์ก็จะตุยอ่ะสังเกตที่ป่าเรานะคะป่าเราน่ะก็จะฟาร์มแดงนะสรุปก็คือจะมาเอามังกรเหมือนเดิมเชื่อปะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามังกรต้นเกมอ่ะมันสำคัญนะแต่ว่าถ้าสมมติมันไม่ได้จริงๆอ่ะเราก็สามารถ trade ได้เราสามารถแบบ trade Dark แลกกับมังกรหรือจะ trade มังกรแลกกับ Dark ก็ได้แล้วแต่ขอให้แค่ให้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งในช่วงต้นเกม คืออันนี้อ่ะเรา call เกมให้เพื่อนเราแล้วนะว่าด้านบนเยอะประมาณ สามสี่ ตัวฟีนิกซ์นะคะมันเก็บ object object เร็วอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็ให้มันเอา Dark Slayer เลยจริงเห็นปะทุกคนมันเก็บแป๊บเดียวฟีนิกซ์มันก็เก็บได้ละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยฟีนิกซ์ก็จะขึ้นมาบนพวกนี้นะมีเลือดน้อยๆอ่ะทุกคนดูดิมันไม่กลับมันไม่กลับอ่ามันไม่ยอมกลับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบวกออกไปเพื่อที่จะโซนมังกรเห็นปะเราก็ได้ carry มาละตอนนี้มาจ้าเหลือเลือดครึ่งหลอดยังไงก็ไม่กล้าเล่นนะคะเหลือประมาณสามสิบ สามสิบเปอร์ก็ไม่กล้าเล่นละมาจ้าโอ้โหตานี้รู้สึกว่าจะบวกกันยับเลยนะคะที่เอาซ้ายอะแล้วก็มาหาเพื่อนนะคะเห็นไหมเอ้ยบัตเตอร์ไฟนะคะมันอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นพี่อิงนะคะก็จะ ulti เนี่ยขวางมันไว้เพื่อไม่ให้ไปไปรวม fight กับเพื่อนนะเนี่ยเห็นปะทุกคนทีมเราก็จะจัดการได้โคตรง่ายขึ้น ยังไงยังไง carry มันเหลือเลือดนิดเดียวแต่ว่าเราไม่เอาดีกว่าสิ่งที่เราควรทำนะคะถ้าเพื่อนเรายังไม่มากลางหรือไม่มีใครรับ wave นะเราอย่าเพิ่งกลับค่ะเพราะว่าแอนเนตนะมันมี skill หนึ่งที่ไกลอยู่มันสามารถเคลียร์ creep ได้เรื่อยๆเนี่ยอันนี้พี่หญิงก็จะคอย support เพื่อนจากทางด้านจากทางด้านหลังนะคะเพราะว่า skill ที่หนึ่งอะใช้ไปเห็นปะเมื่อเราเคลื่อนที่อะมันก็จะแบบ cooldown ลดลงเรื่อยๆเห็นปะแล้วก็จะใช้ได้เรื่อยๆนะเพราะว่าเพื่อนตอนนี้เพื่อนพยายาม fight อยู่เราก็อย่าเพิ่งกลับประมาณนี้ทุกคนเห็นปะ เราก็จะสามารถเก็บศัตรูได้โคตรง่ายเลยอะเนี่ยนะ จังหวะนี้นะคะเห็นแพนด้าเลือดน้อยเราไปเลยไล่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 ให้หมดเห็นปะทุกคนมันจะสวนนะมันจะสวนเห็นปะแพนด้ามันจะโดดอ่ะเป็นไง เนี่ยเราเราไม่ตุยอยู่แล้วเพราะว่าเรามีอมตะนะคะ skill ที่สามเนี่ยแค่นี้เราก็จะสามารถเก็บแพนด้าได้ละอ่ะมันจะไปไหนวะน่าอ้าวแทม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 โอ้ยแต่ว่าเรากลับดีกว่า เออมันรอดช่างมันปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะถ้ามันจะขนาดนั้นแล้วก็มาจังหวะนี้นะคะก็เคลียร์ creep เลนกลางปกติค่ะทุกคน ไม่มีใครเคลียร์แล้วก็เอาเลยค่ะก็ไป support จะเอาทำไมล่ะเออ นี่เมื่อกี้คาเฟนี่นะคะลุงลิกเตอร์เราก็ใส่งัดเต็มที่นะซึ่งเราเป็น support เราก็จะอยู่ด้านหลังนะคะเพราะว่าอ่า เอช พี เราน้อยนะคะนี่แล้วก็ทำไปแบบนี้เลยให้เพื่อนไปนิดนึงคาเฟ่เหลือนิดเดียวเอาให้หน่อยจ้าเรียบร้อยคาเฟ่ตุยนะจ๊ะเอาดิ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 เราจะอยู่ไกลๆนะเห็นปะทุกคนไอเน็ตสามารถปล่อย skill ได้เรื่อยๆเห็นปะเห็นปะน่ะน่ะน่ะสุดท้ายเราก็เก็บหมดเห็นไหม โอเคค่ะการรีวิว skin แอนเน็ตก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็การโซนพื้นที่ทักษะการเล่นก็จะมีประมาณนี้แหละนะคะหากชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่หญิงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้าไปละบ๊ายบาย